สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแต้วมิตซู TJ ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้ค่ะต้าจะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะรถนะคะ ซึ่งรถคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ เป็นรถของน้องต้นกับน้องออยนะ เรียกน้องแสดงว่าต้องเป็นวัยรุ่นอยู่แน่นอนเลยนะคะ อันนี้นะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะจ๊ะแต่ซื้อรถสำหรับครอบครัวค่ะ7ที่นั่งนะคะ เพื่อรองรับสมาชิกที่กำลังจะใหญ่ขึ้นนะ และนะคะเรามาดูกันว่าสำหรับวัยรุ่นนะคะ พอซื้อรถครอบครัวแล้ววิธีการแต่งสไตล์ไหน ที่จะทำให้ดูวัยรุ่นมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่รถคันนี้นะคะ เริ่มกันที่ตัวรถนะคะ ตัวรถเป็น Xpander GT นะคะ สีขาวมุกค่ะ สีนี้เป็นสีที่ขายดีนะคะ เป็นเทน้ำเทท่ากันไปเลยนะคะ แล้วนะคะคันนี้นะคะ ราคาของตัวรถจะอยู่ที่ 900,000 กับอีก 5,000 บาท อันนี้เป็นราคาของ Xpander GT สีขาวมุกนะคะ สิ่งที่รถคันนี้เพิ่มมีอะไรบ้างนะคะ แต่งมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชุดแต่งนะคะ ตัวชุดแต่งค่ะ เราก็จะมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ ซึ่งน้องต้นกับน้องออยนะคะ ก็จะถูกใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว Sport Rider ในเวอร์ชันที่ 3 นะคะ มีไฟ daylight ด้านข้างนะคะสองฝั่งซ้ายและขวานะคะ เป็นสีขาวนะคะ ก็จะทำให้สว่างมากขึ้น และตรงบริเวณกลางรถนะคะ ก็จะมีแถบสีแดง สร้างความเป็นสปอร์ตทำให้แลดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวชุดแต่งนะคะอย่างที่2นะคะก็คือในเรื่องของตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ได้รับการเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะเป็นกระจังอัลพาร์ดค่ะนี่เป็นแบบมินิอัลพาร์ดหรือว่า X พาร์ดนั่นเองนะคะ จะมาพร้อมกับโลโก้สีแดงสวยๆแบบนี้เลยจ้า และในเรื่องของตัวไฟนะคะ รถ Xpander GT โมเดล 22 นี้นะคะที่ได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหลอด LED สีขาวนะคะ ซึ่งเป็นหลอดมินิเลนค่ะ ก็จะทำให้เห็นชัดนะคะ แล้วก็นะคะเห็นขอบเขตได้ชัดเจนค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่สามารถเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยได้นั่นก็คือตัวกล้องรอบคันค่ะ รถคันนี้ทำการติดตั้งกล้องรอบคันไปด้วยนะคะ จะเห็นจากด้านหน้านะคะ ก็จะมีกล้องของด้านหน้าอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องรอบคันนะคะ สามารถเห็นพรีวิวได้ 360 องศา และบันทึกไปในตัวอีกด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวหนังสือนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำแล้วก็สีโครเมียมนะคะ รถสีขาวก็ต้องใส่ตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะคะทำให้ดูเด่นขึ้นมาเลยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสเกิร์ตของตัว Sport Rider เวอร์ชันที่3นั่นเองนะคะ ก็จะมีสีดำและสีแดงนะคะคาดฐานกันแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูหรูและดูเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่งให้รถดูสวยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะที่รถสีขาวนะคะ ชอบทำมากที่สุดนะคะ แล้วนะคะเราวัยรุ่นชอบทำมากที่สุดนั่นก็คือการแร็ปหลังคาดำนะคะสำหรับสีขาวนะคะแร็ปหลังคาเป็นสีดำ two-tone แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้รถดูดุมากยิ่งขึ้นนะคะ เราแร็ปนะคะจากด้านหน้านะคะ รวมไปถึงกระจกด้านข้าง และยาวไปจนถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ด้วยสติกเกอร์ Oracle นะคะ ซึ่งเป็นสติกเกอร์จากอเมริกาค่ะ ก็จะทำให้คุณภาพนะคะ และก็อายุการใช้งานนะคะ อยู่ได้ยาวนานนั่นเองตรงคิ้วกันสาดแล้วก็เบ้ามือนะคะ ตัวคิ้วกันสาดแล้วก็จะติดให้นะคะ เอาไว้สำหรับกัน ลมกันฝนนะคะ ในขณะที่เราเปิดเลื่อนกระจกลงมานะคะ แล้วตรงบริเวณนี้เบ้ามือจับนะคะ กันรอยค่ะ เวลาที่เราจับก็จะทำให้ตัวรถของเราไม่เป็นรอยนั่นเองค่ะ สามารถเลือกแบบได้ด้วยนะคะ ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ สิ่งที่น้องต้นกับน้องออยเพิ่มมานั่นก็คือตัวสปอยเลอร์นะคะแบบ Ducktail นะคะ ซึ่งเราจะมีแบบให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ สร้างความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะเวลาที่เราวิ่งก็จะทำให้ลู่ลมมากยิ่งขึ้น ตรงบริเวณไฟนะคะ ท้ายรถนะคะจะเป็นรูปแบบของ T-shape นะคะ ก็จะเป็นลำแสง LED นะคะ สามารถที่จะทะลุฝนทะลุหมอกนะคะ คนที่วิ่งรถตามหลังเรามาก็สามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ได้มาก มาต่อกันที่ตรงบริเวณสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ สเกิร์ตด้านท้ายอันนี้นะคะ น้องเลือกแบบเป็นท่อคู่นะคะ ซึ่งเราก็จะมีในเรื่องของตัวท่อนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกค่ะ ถ้าใครถูกใจแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ แล้วยังมีไฟนะคะ เบรกดวงที่ 4 ให้อีกด้วยนะคะ ตรงบริเวณตรงกลาง เซ็นเซอร์นะคะ เราติดให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ ทั้งบริเวณตรงกลางและบริเวณด้านข้างนะคะ นี่อยู่ตรงบริเวณนี้เนาะอีก 2 จุด ก็จะทำให้นะคะ เวลาที่เราถอยรถเข้าไปนะคะ เจอสิ่งกีดขวางนะคะ หรือว่าใกล้สิ่งกีดขวางมากนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะส่งเสียงร้องนะคะ เตือนไปที่คนขับด้านหน้าค่ะ ส่วนกล้องนะคะนี่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ กล้องมองหลังนะคะ เวลาที่เข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะสามารถที่จะเห็นนะคะ ทัศนียภาพด้านหลังได้อย่างชัดเจนผ่านจอด้านหน้าอีกเหมือนกัน ภายในของตรงบริเวณด้านท้ายรถนะคะ ก็จะเป็นพรมแบบนี้นะคะ เราติดตั้งให้นะคะ ก็ยาวไปจนถึงด้านหน้าจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังด้านหลังไปถึงด้านหน้าเลยนะคะ เป็นพรม VIP 7D นะคะ ซึ่งนะคะลักษณะของผิวนะคะ พื้นผิวจะเป็นพื้นผิว PU ค่ะ ให้ลักษณะที่นุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวลายค่ะสามารถเลือกสีได้นะคะ อันนี้นะจ๊ะเป็นสีดำด้ายฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันนะคะว่าพรม VIP 7D นะคะ มีความสวยตรงไหนบ้างค่ะ มาต่อกันที่พรม VIP 7D ด้านหน้านะคะ ก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะคะ มีใยดักฝุ่นนะคะ อยู่ตรงบริเวณด้านบนนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะใยดักฝุ่นนะคะ ให้มันเป็นคนละแบบกับตัวพรมด้านล่างก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่รถคันนี้ติดตั้งมาก็คือในเรื่องของไฟส่องเท้าจ้า ไฟส่องเท้าก็จะทำให้เห็นถึงความสว่างนะคะ และนะคะเราสามารถที่จะปรับแสงได้ด้วยจ้าแบบนี้นะจ้าเดี๋ยวปรับให้ดูเป็นยังไงคะสามารถที่จะสร้างความ entertain ภายในรถให้กับคนขับและผู้ขับขี่ได้นะจ๊ะ ตรงบริเวณจอด้านหน้านะคะ คันนี้เนาะเราได้ทำการติดตั้งกล้องรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เรา preview ตัวจอด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นจอ Android นะคะไซส์ 10 นิ้วนะคะ ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ ตัวจอนะคะสามารถที่จะเล่น YouTube Netflix ได้นะคะ ผ่านจอ Android อันนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราทำการติดตั้งกล้อง 360 องศาแล้วนะคะ ตัวแรมนะจ๊ะก็ขอแนะนำให้เป็นแรม 4 ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ความไวในการสัมผัสน่ะไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เวลาเราใช้งานก็จะไม่มีสะดุดนะคะ อันนี้คือแรม 4 นะจ๊ะ ส่วนตรงบริเวณกลางรถนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของความ entertain ของคนในรถนั่นเองค่ะ เราก็ทำการเพิ่มนะคะ จอเพดานค่ะไซส์ 14 นิ้วนะจ๊ะนี่ เป็นตัว mirror นะคะ ข้างหน้าเล่นอะไรข้างหลังก็จะสะท้อนแบบนั้นนะคะ ให้ความสะดวกสบายนะคะ และนะคะที่สำคัญก็คือความ entertain สนุกสนานภายในตัวรถนะคะ รวมไปจนถึงแอร์นะคะ ด้านหลังค่ะนี่จะมีแอร์อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ สามารถปรับได้เองนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็ให้ความเย็นสบายให้ทั่วรถเลยจ้า ท้ายสุดนะคะ รถคันนี้ค่ะ นอกจากความสวยงามสไตล์วัยรุ่นแล้วนะคะ ก็ยังคงมีความปลอดภัยนะคะ สไตล์ครอบครัวอีกด้วยค่ะ ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ระบบ central lock ค่ะ เราเพิ่มเติมให้นะคะ และในเรื่องของตัวค้นหาตัวรถนะคะ ไฟ welcome light ก็เพิ่มเติมให้อีกเหมือนกันนะคะ ถ้างั้นเราสามารถพูดได้ไหมคะว่ารถคันนี้ครบจบในคันเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายครอบครัวนะคะ หรือว่าสายวัยรุ่นนะคะ สามารถนะคะที่จะออกรถครอบครัวแบบนี้นะคะ แล้วแต่งสไตล์ตามใจ ตามอายุตามเพศและตามวัยของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ในตอนนี้นะคะ Xpander GT มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะคะ แล้วก็ของแถมนะคะ แน่นๆ จุๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ทักถามแต้วมานะ ทางลิงก์ไลน์ที่แต้วแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือจะโทรหาน้องแต้วนะคะ 084 515 5364 ก็ได้นะคะ พร้อมนะคะให้บริการและก็ให้คำปรึกษาแก่ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แต้วด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ